นี่คือ a p พิเรี RSV4 XGP Factory ปี2025ที่พัฒนาโดย a p พ r เรียเรซิ่ซึ่งเป็นสุดยอดรถสนามที่ไม่มีกฎอนุญาตให้ใช้วิ่งบนท้องถนนรถคันนี้มาพร้อมกับดีไซน์และเทคโนโลยีสนามล้วน สังเกตการปรับแต่งทีละเอียดในทุกส่วนเราเห็นทีมงานและนักแข่งกำลังเตรียมพร้อมในสนามแข่งบ่งบอกถึงจุดกำเนิดที่แท้จริงของสปอร์ตบค์คันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับเพื่อนๆดูสิครับเหมือนยกรถแข่งม o t ต g p มาสู่ท้องถนนจริงๆงานนี้มีเสียเงินแน่นอนจุดเด่นที่สำคัญของ a p RSV4 XGP คือกล่าวเอฟเ e กต์แอโรไ n นามซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ a p พ i r ร a ยเรซพัฒนาและวจดสิทธิบัตรเองการออกแบบแฟริงด้านข้างที่พิเศษนี้ช่วยลดแรงดันอากาศระหว่างแฟริงกับพื้นสนามขณะเข้าโค้งทำให้เกิดแรงดาวฟอร์ดกดตัวรถลงสู่พื้นมากขึ้นแฟริงทั้งหมดทำจากคาร์บอนไฟเบอร์โดยแผ่น คอมโพซิตีซึ่งเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนเดียวกับรถแข่งโมโต GP พเพื่อความเที่ยงตรงของรถต้นแบบ Aperia Racing ไว้ให้มากที่สุดเมื่อเทียบกับรุ่น RS V4 รุ่นก่อนหน้าเวอร์ชั่นใหม่นี้ให้แรงกดแนวดิ่งจากอากาศบนทางตรงได้มากถึง5เท่าเพิ่มสถิยรภาพและความแม่นยำในการขับขี่และเมื่อรถทำมุมเลี้ยวดาวฟอร์ก็จะเพิ่มขึ้นถึง3เท่า ช่วยเพิ่มคลิปขดเข้าโค้งได้อย่างมหาศาลนี่คือหนึ่งในรถที่ผลิตจำนวนํากัดโดยมีตัวเลขระบุชัดเจนบนแผงคออีกหนึ่งความพิเศษคือลายพิเศษลิเวรีที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่ง r s g p 25ซึ่งเป็นเครื่องบรรณาการให้กับรถแข่งที่ประสบความสำเร็จและสะท้อนถึงความก้าวหน้าล่าสุดของโครงการ a Racing, p พ r i a Racing MotoGP และแน่นอนว่ามาพร้อมกับท่อไอเสีย RS Project Titanium f u l l System MotoGP และ P ิกาที่ออกแบบมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะนี่คือสัญ,ญลักษณ์ของสุดยอดสมรรถนะ a ia, p พ r i a ี RS V4X GP มาดูสเปคทางเทคนิคของ a ia, p พ r เ a ี RS V4X GP Factory ปี2025กันบ้าง ซึ่งบ่งบอกความเป็นรถแข่งสไตล์ MotoGP อย่างแท้จริงเครื่องยนต์ V4 ทำมุม65องศาขนาด 1,994cc ที่ปรับสเปคตามรถ